สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 25 กันยายน 2564 ลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราในวันนี้ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเพรสชันเตี้ยนหมู่เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เขาก็ได้อ่อนกำลังลงและอยู่ตามแนวร่องค่ะ เขาจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านนะคะ จากทางด้านของภาคอีสานจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกมาอยู่ทางด้านภาคกลาง ดังนั้นบริเวณภาคกลางนะคะ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานรวมทั้งภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น โอกาสที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางพื้นที่ยังมีสูงอยู่ค่ะ ซึ่งประกอบกับมรสุมที่พัดนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบ้านเรานั้น ก็ยังเป็นตัวทำให้มีความชื้นเข้ามาเสริมด้วย ดังนั้นบริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งจึงเน้นทางตอนบนของภาค ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศนะคะ จากแบบจำลองของเราเป็นการพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงค่ะ จะเห็นว่าวันที่ 25 กันยายนนี้ การกระจายของฝนรวมทั้งปริมาณที่มีสีแดงเข้มนั้น หมายถึงว่าทางด้านของประเทศไทยตอนบน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล การกระจายและปริมาณของฝนยังค่อนข้างเยอะอยู่นะคะในวันนี้ ส่วนวันที่ 26 ค่ะ จะเห็นว่าการกระจายและปริมาณของฝนที่ตกนั้นจะลดพื้นที่ลงแต่ยังคงมีได้นะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ มาดูคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยในวันนี้ บริเวณทะเลอันดามันตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป มีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนด้านอ่าวไทยนะคะ อ่าวไทยตอนบนฝั่งภาคตะวันออกจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยฝั่งตะวันตกนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีคลื่นสูง 1-2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร แต่ในช่วงนี้นะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ก็อาจจะทำให้คลื่นสูงได้ถึง 2 เมตร ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือมีการกระจายของฝนร้อยละ 80 ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่งค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเช่นเดียวกัน และมีลมแรงได้บางพื้นที่ค่ะ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง เขาจะเคลื่อนตัวสู่ทางด้านตะวันตกตามแนวร่องมรสุมค่ะ และมีลมแรงได้บางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันบ้างนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั้นการกระจายของฝนจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองและพังงา สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักได้บางแห่งค่ะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ต่ำกว่า 2 สัปดาห์แล้ว การตกของฝนในบ้านเรานั้นมีอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการสะสมของฝนรวมทั้งฝนที่ตกหนักจาก พายุนะคะที่พัดผ่านเข้าบ้านเรานั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว แต่ด้วย 3 ปัจจัยนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ร่องมรสุมที่พาดผ่าน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชัน เตี้ยนหมูนะคะ ก็ทำให้ฝนในบ้านเราในวันนี้ยังมี การกระจายที่ดีและปริมาณที่เยอะอยู่ ดังนั้นขอให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งไว้ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ